อืม
มันร้อยนี่แกงมันเด็กวันนั้น
เก่งตีโพ
เออแกงเทโพเฮ้
ไอ้ที่
มันมันมันคนกว่า
เพ่นเติบนะเลยที่เพ่น และนี่กับกับหน้าแม่ค้าเยอะว่าหน้าแม่ค้าแล้ว
เน่ตะเน่ตะ
ไอ้ที่
เน่ตะ
น่ากินเทียต้องแลแบบต้องซูมแบบให้สุดๆนี่ ต้องต้องซูม
แม่ค้าคนสวยไปแยกเลี้ยงแม่ค้าว่าไปแยกเลี้ยง
แผ่นเติบ
แม่ค้าคนสวย
เนื้อปลาเราเนี่ย
เราวันเดียวตัดให้เอาตัดใต้ตัดวันนี้
เออมันตัวใหญ่แต่ต้องตัด
มาเดี๋ยวตัดให้เอาตัดแต่เอากี่บาทก็ตัดให้เดี๋ยวผม
ไอ้ที่ ไอ้ที่ตัว ไม่เฮ้ยกินช่องได้แรงออกนะ
เอาใส่มัน
มา
ไอ้ตากินนั่นอย่าไปแกงทำไม่ร้อย
อันนี้นี่
เออเชื่อตา
ชิ้นแน่ไม่ร้อยอ่ะ
ไอ้นั่นแหละมันมันเหนือ
อ๋อเนื้อมันยังไม่แห้งดีที่
นี่แบบนี้
ไงนู้
ดีแกง
จานยี่สิบเอาสุดล่อ สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาไว้สวัสดีไหมนี่แค่ เอ๊ะน้องไม่ไปโรงเรียนเลยลูก
ให้เดี๋ยว
ไงนี่ ไอตัวเดียวที่ที่เป็นโลโลกี่บาทนั้น
โลสามโล
โลสามร้อยนะ
เอาสองโล